บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทย หลักหน่วยหลักสิบล่างเนาะพี่น้อง เป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วก็ 581 ก็มาแต่ 8 เนาะพี่น้อง มาตัวเดียว เอามาตามกันต่อโค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 28 แล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งไปนำกัน อันนี้คือล่าง หน่วย เป็นได้ทั้งหน่วย เป็นได้ทั้งสิบเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือล่าง วันที่ 1 1 เมษา 67 หน่วย หน่วย 10 หน่วย 10 บนล่าง หน่วย 10 บนล่างได้อพี่น้อง เป็นได้ทั้งหน่วย เป็นได้ทั้งสิบ เป็นได้ทั้งหน่วยทั้งสิบ 7 9 3 สามตัวนี่มาน้ำกันได้ได้อพี่น้องแต่โดนๆค่อยมาน้ำกันเท่านึง สามตัวนี่มาน้ำกันได้ แต่โดนๆมาน้ำกันเท่านึง หน่วย10ล่างได้อพี่น้องได้อหน่วย10ล่าง สายวิ่งสายแลนกะ มัก 9ก็เอามัก3ก็เอาได้อพี่น้องหรือว่า7อันนี้คือ หลักหน่วยเป็นได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ก็มาน้ำกันได้ แต่โดนๆมาน้ำกันเท่ยนึง ถ้าพี่น้องมักกะวิ่นเอาอยู่ในนี่พี่น้อง สิมัก7337และ9339 7997ก็ได้พี่น้อง วิ่นเอาอยู่ในสามตัวนี่ มันเป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ก็โดนๆค่อยมาน้ำกันได้พี่น้องได้อ โดนๆค่อยมาน้ำกันเท่ยนึง ถ้าจับคู่กับวิ่นเอาอยู่ในนี่พี่น้อง ถ้าจับคู่กับวิ่นเอาอยู่ในนี่แหละอ๋อสีแดง7 9ถ้าจะวิ่นได้พี่น้อง ถ้าจะวิ่นแต่ก็โดนๆจังมาน้ำกัน7 9 9 3 7 3 7 3 9 3 9 7ถ้าจะวิ่น7 9 9 3 7 3ตรงเลขในใจว่าพี่น้องแต่วิ่นกับวิ่นเราอยู่ในสาม ตัวนี่แหละ ถ้าพี่น้องมีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาใส่7 9 3ได้ แต่ก็จับให้เบิ่ง เพราะว่าโดนๆมันดอกโดนๆดอกมันค่อยมาน้ำกัน พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักกะผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันที่27แล้วเอ้ยมื้อนี้วันที่28มื้อนี้วันที่28มีนาแล้ว เหลืออยู่3มื้อ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาจับสลากกินแบ่งกัน ว่ามักกะผ่านเด้อ ขอให้พี่น้องมันๆเฮงๆปังๆกัน ขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นได้ทั้งหน่วยทั้งสิบ เป็นได้ทั้งหน่วยทั้งสิบเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เขียนผิดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ หลัก10หน่วยล่างว่าแม่น10หน่วยบนล่าง เอ้า ยังมาเขียนบนอยู่ เอา หน่วย10ล่างเด้อพี่น้องหน่วย10ล่างโอ้ยขอโทษขออภัยหลายพี่น้องยังไปเขียนบนอีก10หน่วยล่างพี่น้อง เป็นได้ทั้ง10เป็นได้ทั้งหน่วย แอดเขียน10บนล่างมาท่านเนาะ ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง แต่ปากกันเว้าอยู่ว่า10หน่วยล่างบัดเขียน10หน่วยบนล่างบัดว่า แต่ปากก็เว้าอยู่ดอกพี่น้องเอาขอโทษขออภัยหลาย เว้าผิดเว้าถูก เอาขอให้โชคๆมันๆด้วยเรื่องเฮงปังๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนด้วยเรื่องเฮงกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม